One, two, three, come on!
ครับก็จะได้ตกปลามันเป็นเรื่องง่ายๆครับ เนี่ยครับ TA ตรอนะฮะ
One, two, three, come on!
ครับ มงตกปลาครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ครับเป่งลึ่งครับวิบวับเลยครับสำหรับมงนี่ผมไว้ตก ชิงหลิวนะครับแล้วก็มงหน้าดินก่อนหน้าถ้าป่ากินก็น่าจะมาขึ้นมงชิงหลิวนะเพราะอุกขนาดครับขี้ข้านลงน้ำครับ พอมงพีอึงแล้วก็มงน้องไผ่ปุ้นก็เป่งลึ่งเป่งลึ่งอะครับนะ ครับบรรยากาศยามเย็นครับของการทำมงตกป่าครับ
ขณะนี้เซียนอึ่งได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ รอชมกันครับผม โอ้ ตัวใหญ่ไม่เบาครับ
น่าจะรุ่นเดียวกันนะ เอามาขึ้นเดี๋ยวยังขนาดนี้อีซบ
อัดเลี้ยวนี่ อันนี้เลย ล้อสวิงประมาณ5 นาที10 นาทีแล้ว <laughs> ดึงขนาดเนาะป่าปอ่อนวะล่ะ สวิงนี้เอาผมได้อ่อนวะแล้ว อ่อนละอ่อนแล้วเนี่ย
ขจายแท็กเตอร์ขจายมันอ่อนแล้วมันลอยแล้วขจาย
เฮ้ย
มาตกเบสลำเสาสวิงมาอย่างมา